ลงเขาปักครับ ใส่วะ ไหลไปตามน้ำเบิดละมั้งไอ้ ไม้ซับ
เปิดแล้วล่ะ แต่ว่าเขามาว่าหมอกลงหนาตึบเลยบางคำ โอ้นี่เด้ก็ถามหามันมาอีหลีเลย
นะ
หมอก
นี่เสาอันนี้ <laughs>
แต่สอดเนี่ยแต่ก่อนขึ้นนี่ขึ้นบ่เป็นน่ะขึ้นบ่นี่ถอนต่อพร้อม ทุกมื้อหลังๆนี่มันบ่ถอนน่ะ มันเป็นทางคอนกรีตเบิดเนาะ เออ
ใช่ปะฮอดศาลปู่ทวดยัง อยู่ทางหน้ามันบ่
โอ้หลวงพ่อ
อามิตรพุทธ
คันเฮาบ่ได้เจอได้หยังก็บอกหลายเฮาก็บ่ลงคือกันรถเปล่าจอด พวกนี้แต่ก่อนสิกล้าลงบ่นี่ ย้านมัน
นะไฟแดงยังครึ่งละ
มันบ่ย้านแล้วทางคอนกรีตเบิดแล้วเนาะ มันบ่มื่นบ่หยัง ลงมาหน้านี่มันก็ดีเพราะว่าไอ้ มันดีเป็นหยังเพราะว่า หนึ่ง เบรกมันบ่ร้อน เบรกมันบ่ร้อนบ่เสี่ยงกับเบรกใหม่ กูเงินแต่บักธนกิจมันขับดับเบิลเอรถหนักๆมันลงเกียร์ห้านี่ ว่ามันคุยจะบ่หำมันโอ้ยอีหลีได้ปลาคนวะ ผมลงเกียร์ห้าอีหลีได้คนวะ รถหนักนี่บ่ครับว่าซั่นโอ้ยว่า คือกล้าว่าซั่นมันก็บ่เป็นหยังเนี่ยบ่ทันเป็นหำวะ โอ้หมอกเริ่มมาแล้วคันว่าเดินตัวนี้นี่ตึบเลยจะหมอก หมอกเริ่มมาแล้ว นี่มันก็จะไปเฮ็ดเบิดแล้ว
นี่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 บ่ นี่บ่แม่นบ่
อ้าวนาบุ
เศษอีหยังเมื่อกี้วะเศษขี้ดิน
เศษขี้ดินนี่แหละนี่มันมาเฮ็ดเลยมาเฮ็ดเบิดแล้วนี่ เฮ็ดบ่พอสองปีพังนะ โอ้หมอกกำลังลงอีกบ่เกินสองชั่วโมงนี่หนาตึบเลยหมอก โศกลงมื้อเช้าเอ้ยบอกแน่ว่าบ่เห็นว่าทางรถใหญ่บ่มีไผลงเด้เพิ่นว่ามีแต่ข่อยผู้เดียวเป็นบ้าลงแล้วนะ
โอ้ยฝนตกฝนตกมันก็อันนี้หมอกลงไปแล้วล่ะ
บ้าลงลงไปวะ
นี่บ่นี่บ่นี่บ่หม้องทางหน้านี่บ่อันนี้ยังมีกล้วยอยู่
เอ๊ะ
เนี่ยมันมาเทกระจาดอยู่นี่แหละเฮ้อ
ก็มองเดียวนี่ล่ะนี่ มันโค้งหักศอกเนาะมึงนี่ มันโค้งบ่รับรถพร้อมเลยนี่
ไม่อัดไปกระจายอยู่ฝั่งพุ่นเต็มเลย
มันบ่ได้โค้งมันบ่ได้หักศอกอีหยังเลยนี่โค้งมันต้องเฮ็ด เอียงเอียงมาจังซี่ ออกแบบบ่เป็นบ่จ้างกูพุ่นเด้
นี่บอกกองนี่เลยกองนี่
มันออกแบบบ่เป็นบ่จ้างกูเว้ย จ้างสถาปัตย์ใหญ่
ในเมื่อรถลงเขาไปแล้วมั้ง
ต้องจ้างสถาปัตย์ใหญ่นี่มาออกแบบ
โค้งสุดท้ายเฮ็ดแนมเบิ่งบ่เป็นหยังก็หลายคันแล้วเด้นะโค้งสุดท้าย
โอ้ยนี่ละ นี่ละโค้งนี่ละอันตรายนี่ โค้งนี่ยังว่าไอ้โค้งปูโทนมันบ่รับรถเลยนี่ โค้งนี่มันยังว่ามันรับได้เห็นบ่มันมันมันยังเฮ็ดเอียงรับอยู่นี่ นี่เห็นบ่มันยังเฮ็ดเอียงรับอยู่เลยโค้งนี่
บ่พุ่นแหมหม้องไอ้สังกะสีกั้นนะ มันก็หลายคันแล้วแม่นบ่อยู่หม้องสังกะสีนะ
โอ้ยหลาย
ทั้งรถน้ำตาลทั้งรถหยังแหน่
รถน้ำตาลรถไม้ยางพารารถไม้ซับ โอ้ยหลาย จนบ่ซ่อมแล้วไป <laughs> คือหม่องปูโทษเนี่ยจนบ่ซ่อมนะเอา
นี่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 หม้องนี้นี่
มันขาดแต่ก่อนนี่เฮ็ดแล้วปุ๊บนี่โอ้ยฟ้าว่าซ่อมคือหยังนี่เฮ็ดว่า
นี่นี่นี่
สองปีบ่มันสองปีแล้วบ่นี่ นี่
นี่ก็หม้องหนึ่งนี่
พวกนี้ <laughs> วันสองปีสามปีแล้วพวกนี้นี่
รถเอาห้อยรถเอาออกเบิดนี่เห็นบ่
เออรถ
พี่
ขี่เลื่อยเนี่ยรถบรรทุกไม้ยางพารานี่ <laughs> รถบรรทุกเอ่อน้ำตาลเนี่ยรถบรรทุก อะไรนี่เนี่ยรถเศษเหล็กเมาลงเนี่ย
มันมีคันหนึ่งมีเคสหนึ่งตอนที่คนตกไปข้างล่าง รถคว่ำนอนอยู่เทิงๆแล้วคนอยู่ข้างล่าง ใต้สะพาน
หืม
คนตกไปใต้สะพาน
อืม ขนาดรถเปล่ายังเอาบ่อยู่ อยากเบรกก็ตั้งเบรกหางมานี่ปัดหน้าปัดหลังเลยนี่ รถลงเขาฝนตกนี่ เบรกหางสำคัญที่สุด เบรกหางสำคัญแห่งรถ ขึ้นเขาลงเขา